สวัสดีครับผม CDVSTV เหมือนเดิม คนเก่าที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับผม วันนี้เรามาเล่น Call of Duty มือถือนะครับผม เมื่อหาว่ามันกูไม่อัด Roblox อีกกูเบื่อ <laughs> จบบ่ สวัสดีหนูโอ้ยแหลกชิบหายเลย แหลกก็สู้บ่ค่อยได้นี่อ้ายเหี้ยแหลก วันนี้เรามาแบบจริงจังนะฮะ ไม่ได้มาแบบเล่นๆนะ แสดงว่ามันต้องมาฝั่งนู้นแล้ว เอายัง มึงจะไปไหน อะเอ๊ะ ไปไหนอะเพื่อน เฮ้ย อ๋อเพื่อนที่ตกใจ ไม่โดน เพื่อจะกายหน่อย เออสวย เอาหลังแม่งเลย ปวดนิ้ว อุ้ยไอ้เหี้ยลืมรีโหลดกระสุนชิบหายแล้ว อ้าตายเลยกู โอ้ยแย่ว่ะ อันนี้อัดสดๆมึงไม่ตัดต่อนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไหนวะ โอ้เพื่อน โอ้ ไม่ได้ใช้อันติเลย แย่ว่ะ เหี้ยเมื่อกี้น่าจะใช้นะ โอ้ยเหี้ยตีไอ้สัตว์ ไอ้ชิ้นนี้ละ มาเล่นอีกตากันดีกว่า รู้สึกว่าตาเมื่อกี้มันจบเร็วไวเกินไปนะ ไวเกิน ไวเกินนะพี่มันจบเร็วไปอ่ะ มันไม่ทันได้หนุกอะไรเลย จบเร็ว จบไม่พอโหลดนานด้วยสุดยอดไป มีใครเอาบ่ ไม่เอาเลยโอเคเล่นคนเดียวก็ได้ โอเคโอเค จริงจังวันนี้ต้องมาแบบจริงจังหน่อย ดันดิว จริงจังแบบจริงจังสุดๆเลยวันเนี้ย จริงจังไม่พอเพิ่งตื่นด้วยย่ายไปเลย ไม่เอาละเอาละ สถานที่เกิดมีอยู่2จุดนะฮะ แล้วจะเป็นด่านเดิมอีกแล้วเปลี่ยนด่านเถอะ เราผู้เล่นหนึ่งคนโอเคเริ่มแล้วน่าจะผู้เล่นหนึ่งคนนั่นคือกูแหละ เอาละ พร้อมละ สังหรณ์ล้างไม่ดี อุ้ยอย่า ไกลกับผม ระยะไกลอ่ะหนูสู้ไม่ได้ไง กูไม่เล่นเก่งเลยมากหรอก โอเคโอเคโอเค โอ้ย เปลี่ยนปืนจริงๆ กูเอาเคไว้ พร้อมเตรียมตัว ตายแน่มึงกูบอกเลย โดนกูแน่ นิ่งเลย อุ้ย เพื่อนเก็บเร็วเก็บเร็ว อ๋อ come on ฮัลโหลไม่มีใครเก็บเลยหรือ ฮัลโหลไอ้เหี้ยฮัลโหล อุ้ย jeez โอ้ยเหี้ย โอเคงั้นก็ตายคู่ มึงเจอรู้แล้วรู้แล้วได้ไอ้สัส โอ้ยไม่โดน อย่าเพิ่งรีบหนีพี่สิ ทำอะไร อ่ะมึงมาวัดกูเลยอ่ะตอนเนี้ยอย่าขอ วูดี้ ไอ้เหี้ยไม่โดนด้วย อู้เขินเลยกู อุ้ย ไอ้เชี่ยนี่เชี่ยนี่เชี่ยนี่ โอ้ย บ้านอันเสียงดังนิดหน่อย ปิดเทอมไม่ลงเลยเนี่ย กะจะเข้าดาวปีใหม่ แบบอัดคลิปไปเข้าดาวไปมันไม่ได้ โอ้ยมาทีละตัวดิ อามบุกฐานกูอย่างนี้ ไอ้เหี้ยมึงไม่ให้กูเปลี่ยนปืนได้เลย เหมือนเกมไม่งบังคับกูไอ้เหี้ยเปลี่ยนปืนก็ไม่ได้ ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้กูเปลี่ยนไม่ทัน อ้าวกูได้ เอาได้ชูอ่ะ เชี่ยนี่ เอ้า ไอ้เหี้ยหยิบทำขา98เออ เหี้ย หยิบผิดกู ฆ่าตัวตายไหม มึงคิดว่าเข้าได้ก็เข้ามา <laughs> มึงคิดว่าเข้าได้ก็เข้ามา ขา เอาค้าง โอ้ jeez เอานิ่งเลย ส่องอะไรกูสัตว์อุ้ย กูชักจะไม่ไหวแล้วนะ โดนกูแน่กูบอก ไอ้สัตว์ทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกู รู้เลยไม่ได้ อติ แย่ว่ะ เจอ ฮุบ ฟุบ ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้อติ ฮึบ ไอ้ โอ้ตายตายตาย เพื่อนอย่างน้อยทีมโอ้ทีมอย่างน้อยสกอร์ก็มากกว่าวะ ถึงกูจะเล่นโง่ๆก็เหอะ ทำไมต้องเป็นกู คนอื่นไม่ได้เหรอ อุ๊ยไอ้เชี่ยอยู่นี่ว่ะ เก็บสกอร์ฟรีดิทีนี้ ใบอยู่ไหนวะ เอาเฮียใบน่าอยู่ข้างใน ชุบ ขอเข้าใกล้กว่านี้ได้ไหม อ่ะ อย่างนั้นก็จบอ่ะอย่างนั้นก็ชนะ อู้เกมแต่สีมือ
ได้ยินเสียงโทรศัพท์ไหม
โอเคเรามาเปลี่ยนที่อัดกันหน่อย มาอัดในห้องน้ำไม่แหละจบถ้าเสียงมันก้องๆก็อยู่ในห้องน้ำ <laughs> ต้องการความสงบจริงๆเว้ย เราอาจจะลองเล่นโหมดใหม่ดูก็ได้ ถ้าใครด่ากูว่าเล่นโง่ๆ กูน่าจะคิดในใจว่า มึงก็อาจจะพูดถูก ได้ แป๊บนึงนะ โอเค เปลี่ยนโหมดมั่ง ยึดฐานไหม เอาล่ะ มาเหมือนเดิม เวลากูจะสู้กับใครกูจะดูที่ skin ก่อน อาจจะพอซื้อได้อยู่บ้าง แต่ skin กูโคตรเด่นเลยเหี้ยแดงแป๊ดเลย เอาล่ะคงใช้ปืนชิ้นนี้ไม่เป็นไรหรอกมั้ง สกอร์ไม่โอ้ยแหลกเนาะเริ่มมาไม่โคตรแหลก โอ้ Jesus Jesus Christ ฟุบ อุ้ยเพื่อนมีเหี้ยตกใจสัตว์ ค่อยๆหนอค่อยๆหนอไม่ต้องรีบก็ได้นะ อุ๊บอย่ายิงผมเลย โห ฮึบ โอเคโอเค ได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่ เพื่อนจะแจกขอร้องละอุ้ย อู้ ไอ้เหี้ยนี่ มันขึ้นแล้วนะ สวย สวยสวยสวยอยู่สวยอยู่ สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ สวยอยู่ ไม่เก็บวะ อุ้ย ไม่เอ้ย กดมีไม่ทัน โอเค ไปไปไป Jesus Jesus อยู่นู่นเลย เรียบร้อยเสร็จกูนี่ ขอเลยนะ สักทีเถอะขอสักทีขอแค่คนเดียวก็พอ ขอแค่คนเดียวก็พอ คนเดียวก็พอใจแล้ว กูบอกเลย วู้ เอ้า ฮิฮิ มันก็จะสั่นฮี โอ้กระสุนเหลือน้อย ทำอะไรครับ พี่ ไอ้เหี้ยแหลกอ้าค้างอ้า เช็ดแหมม ไม่เกิด โอ้ยเหี้ยอัดคลิปก็มีปัญหาเลยแม่ง สัญญาณกูก็นั่งใกล้ Wi-Fi กูนะ ไม่ไหวเลย สกอร์ก็รู้แล้วไอ้เหี้ย ไม่ให้บอกให้งี้บอกให้งี้ ค่อยเอาค่อยไม่ให้ครับ กูสายเหี้ย กูคนใต้ไหลแรงไหลแรง ทำไมถือมีดไหมถือมีดไหมถือไหมถือทำไมกูถามว่าถือทำไมโอ้ยเขินเลยกูโอ้ยเหี้ยเลย เหี้ยรีบกดไอ้สัส มันก็ไม่ได้ใช้ยากนะแต่กูเล่นไม่ใช้ไม่ได้ ใครให้กูคอยพอมึงตาย เหี้ย กูเกลียดไอ้นี่อยู่ หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไหรจะโดนสักทีสักพักใครรู้บ้านกูมันมาแน่ไอ้เหี้ย เอ้า เอ้าเหี้ยถือมีดทำไม เอ้า เอาเอาเอาฮิฮิ เอา เอาเอา ฮิฮิ ตานานาตานานา ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว อยู่หลังด้วย ขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันเลยนะจบละ